สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้จะมาทำการ spoil ฮีโร่ใหม่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูเอฟเฟกต์ skill อะไรต่างๆนะ ฮีโร่ตัวนี้นะคะ เป็นผู้หญิงชื่อว่า Charlotte นะคะ ในตำแหน่ง fighter เออ เป็นผู้หญิง fighter ที่มานะ เดี๋ยวนี้ฮีโร่ผู้หญิงมาเยอะนะเนี่ย ROV นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะว่าพิเศษอะไรยังไงนะคะ ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ไปรับชมกันได้เลย ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน ห้า นาที Golden เติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำนะ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี นะคะ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ไอ ดี มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ไอ ดี ROV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปที่หลุดออกมานะคะ เป็น concept art ประมาณนี้นะคะ น้องก็จะเป็นผมสีเหลืองนะ แล้วก็ใส่ชุดเกราะหนาๆ ถือดาบ มันเป็นเหมือนดาบอะไรสักอย่างหนึ่งอะเราคิดไม่ออกนะ มันเรื่องยูโดอะไรสักอย่างที่มันจิ้มจิ้มกันอะเออ แล้วชุดก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ถือดอกกุหลาบ น่าจะเป็นคู่แข่งฟาเรนไหมเนี่ย นักดาบโรแมนติกนะคะ <laughs> เราเล่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูรีวิว skin รีวิวเอฟเฟกต์เอ่อรีวิว skill ความสามารถพิเศษอะไรกันดีกว่านะอาจพูดผิดพูดถูกขออภัยด้วยนะคะ คือมันเบลอร์มากจริงๆนะช่วงเนี้ย ไปละ ไปดูกัน มานะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเครดิตคลิปไว้ให้นะคะ ขอบคุณช่อง ดี เอ็ม เอช อ่า เอ โอ วี New ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์คลิปไว้ให้ดูนะ เผื่อใครแบบว่าอยากไปกดติดตามเขานะ คือมันคือคนทำน่าจะเยอะแล้วแหละ เฮ้ย ดูดิ โมเดลสวยนะ หลุดมาก่อนลิเลียนาอีก โมเดลมาก่อนลิเลียนาอีก เออ สวย ไหล่ใหญ่เยอะ เขาเป็นอันนี้วะเนี่ย ผู้ชาย เป็นแต่งตัวเป็นผู้หญิง นี่ เอฟเฟกต์ skill นะคะ เดี๋ยวจะอธิบายคร่าวๆนะคะ เกี่ยวกับ เอฟเฟกต์ skill นะ โดยการโจมตีปกติเนี่ยนะคะ ทุกครั้งที่น้อง Charlotte เนี่ยนะคะ เขาโจมตีด้วยทักษะใดๆนะ มันจะช่วยให้ Charlotte แข็งแกร่งขึ้นนะคะ แล้วเธอก็สามารถใช้ทักษะได้รับเครื่องหมายนะคะ จะได้ลดความเร็วในการโจมตีศัตรูหลังจากชาร์จครบ สาม ครั้งนะคะ การโจมตีปกติต่อครั้งนะคะ ต่อไปจะได้เป็นการปรับปรุงคือมันเป็นเราแปลมาจากภาษาเวียดนามนะ เดี๋ยวจะขึ้นเทคไว้ให้ท่านผู้ชมช่วง ท้ายคลิปอีกที เฮ้ยดูดิ ปาดาบปะ คู่แข่ง คู่แข่งฟาเรนปะเนี่ย <laughs> inspire มาจากฟาเรน ช่องเช่งช่องเช่ง จะเป็นดาบห้าแฉกแบบนี้เลย เออ แล้วก็เป็น skill ที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะ ก็จะเป็นการโจมตีดาบสี่เหลี่ยมนะ ทักษะการพื้นฐานนะคะ หลังจากช่วงเวลาสั้นๆ Charlotte ปล่อยดาบสามเหลี่ยมไปในทิศทางที่กำหนดสร้างความเสียหายให้กับศัตรูตลอดทางและเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ อ่า แล้วก็ทักษะขั้นสูงนะคะ Charlotte จะปล่อยดาบสามเหลี่ยมอย่างรวดเร็วในทิศทางที่กำหนด เอ่อ สร้างความเสียหายให้กับศัตรูตลอดทางนะคะ อ่า แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ประมาณนี้ ต่อไปเป็น skill ที่สองนะ จะเป็นการแสวงหานะคะ เป็น Charlotte พุ่งเข้าไปข้างหน้าเพื่อทิศทางที่กำหนดนะคะ แทงอย่างรวดเร็วพร้อมกันสร้างความเสียหายตามการโจมตีแต่ละครั้งนะคะ ช่วยฟื้นฟู ฟื้น ฟื้นฟูทำให้ร่างกายไม่ตกเป็นเป้าหมายสัมผัสนะ ทักษะเสริมประสิทธิภาพนะคะ Charlotte พุ่งไปข้างหน้าในทิศทางที่กำหนดและแทงอย่างรวดเร็วนะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นเทคให้อ่านอีกทีนะ ต่อมานะคะเป็น skill ที่สามนะ เป็นการทำลายดาบแสงท้องฟ้านะคะ ทักษะพื้นฐานก็จะเป็น Charlotte สร้างฟันเจ็ดครั้งอย่างรวดเร็วนะคะ และแต่ฟันแต่ละครั้งความ เอ้ย สร้างความเสียหายการเคลื่อนไหวของศัตรูช้าลง ทักษะเสริมประสิทธิภาพนะคะ ถ้า ฟันเจ็ดครั้งอย่างรวดเร็วเนี่ย แต่ละฟันนะคะจะสร้างความเสียหาย สร้างความเสียหายและทำให้การเคลื่อนไหวของศัตรูช้าลง หลังจากฟันเจ็ดชั้นนะคะ Charlotte ก็ขว้างดาบของเธอขึ้น กลางอากาศสร้างความเสียหาย เดิมแบบเดิมให้กับศัตรู คือเราอ่านเรางงนะทุกคน ทุกคนอาจจะงงที่เราพูดนะ เพราะว่าเราก็งงเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะขึ้นเทคแล้วก็เป็นรูปภาพที่เราแปลมาจากภาษาเวียดนามให้ดูกันนะคะ สำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยวก็รอเข้าไทยนะ เดือนประมาณเดือนเมษามาแน่นอนนะคะ สำหรับ Charlotte นะทุกคน คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
And love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.